ข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดตรัง วันที่ 27 มกราคม 2567 เวลา 15 นาฬิกา นายณัฐพร สินไชย ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดตรัง พร้อมด้วยนายศรัทธาเทพ กาหยี รองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดตรัง คนที่2และสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดตรัง พร้อมด้วยนายสุกิจ อินรงค์ หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดตรัง และพนักงาน เข้าร่วมการลงพื้นที่ตรวจราชการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร้อยเอก ธรรมนัส พรหมเผ่า ณ สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านหนองครก จำกัด ตำบลหนองปรือ อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง เพื่อพบปะกับเกษตรกรและผู้นำท้องถิ่น และรับฟังประเด็นปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ ในการนี้นายณัฐพร สินไชยได้เสนอแนวทางการแก้ปัญหาโรคใบร่วงยางพาราชนิดใหม่ ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่เกษตรกรในพื้นที่กำลังเผชิญหน้า ร้อยเอก ธรรมนัส พรหมเผ่าได้แสดงความพร้อมที่จะขับเคลื่อนการบริหารจัดการยางพาราให้ครอบคลุมทุกมิติ พร้อมทั้งกระตุ้นให้เกิดการสร้างมูลค่าเพิ่มโดยการแปรรูปยางพาราเพื่อขยายโอกาสด้านการแข่งขันและนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวสวนยางและสถาบันเกษตรกร ตามแนวคิด ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ได้อย่างยั่งยืนในอนาคต